กระซิบบอกเล่าสวัสดีค่ะ รถกระบะเข้าไร่เข้าสวนนะคะ ใช้งานได้สบายค่ะทุกท่าน แค่สีไม่สวยแค่นั้นเองนะคะ รถขับได้ค่ะ รถคันนี้นะคะเป็น Toyota Vigo สามจุดศูนย์ ค่ะ เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี ตัว G เกียร์ออโต้นะคะ เป็นรถกระบะ สี่ ประตูราคาประหยัดค่ะ ขับขี่วิ่งได้ใช้งานได้สบายนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าพวงมาลัย power เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอนได้เลยค่ะทุกท่านโอนขนส่งได้นะคะ แต่คันนี้สีไม่สวยค่ะตามที่แจ้งกันเบื้องต้นเลยนะคะ เครื่อง สามพัน ซีซี ค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ รถ สี่ ประตูค่ะ ไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้านะคะ เครื่องเกียร์ดีค่ะ วิ่งทางไกลสบายค่ะ ภายในสวยนะคะ ไม่ขาดไม่แตกไม่หักค่ะ รถอยู่นครปฐม ราคาแบบเน็ตๆแบบงดต่อรองเลยนะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ตามสภาพค่ะ ไปเก็บงานสีกันเอาเอง หรือจะใช้แบบนี้ก็ไม่น่าเกลียดมากนะคะ สนใจทักคุยและนัดดูรถตัวจริงค่ะ ติดต่อผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ แอดได้ใส่รายละเอียดและเบอร์ติดต่อไว้ให้เรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะ